โอเคนะครับ ก็ มาปีใหม่ ก็ไม่เชิงอะช่วงต้นปีละกัน ก็ เลือกไพ่นะครับ อันนี้เป็นการงานเป็นอย่างไร นะครับ ก็อธิษฐานแล้วก็ดูว่าการงานเป็นอย่างไรนะครับ โอเค คนที่เลือกกองที่1การงานนะครับ2ใบ ใบที่1ใบที่2คนที่เลือกกองที่2และคนที่เลือกกองที่3โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนก็เลือกได้เลยว่าตัดสินใจได้เลยว่าการงานเป็นอย่างไร การงานเป็นอย่างไร โดยใช้ไพ่3กอง กองแรก กองนี้ กองที่2 กองนี้ แล้วก็เลือกนะครับ โอเค เดี๋ยวผม จะ กองแรกน่าจะได้เนาะ อยู่ทรงประมาณนี้ กองแรกนะครับ ตัดสินใจเลยนะ ตัดสินใจเลยนะ กองแรกปุ๊บ การงานของคุณเป็นอย่างไรสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะครับ หลังช่วงประมาณเดือนมกรา กองแรก โอเค บอกเลย กองแรกของคุณ เดี๋ยวผมขยับให้ กองแรกของคุณเนี่ยจะมีข่าวสาร จากทางไกล แล้วก็หุ้นส่วนธุรกิจที่เคย คุยหรือเคยพูดกันไว้ คุณอาจจะมีการร่วมลงทุน การงานกับเพื่อนหรือญาติ แต่ก่อนเก่า คือเคยคุยกันไว้ โปรเจกต์ที่คุยกันไว้หรือทำค้างอยู่อะ แล้วมีโอกาสได้มาคุยกันอีก เพราะฉะนั้นหลังปีใหม่ปี 69 ไป ก็จะมีโอกาสที่ได้รื้อฟื้นโปรเจกต์ แล้วก็ทำโปรเจกต์ใหม่ การงานใหม่ๆจะเริ่มเข้ามา หรือถ้ามีงานอยู่แล้วก็จะมีโอกาสมีงานที่2หรืองานที่3นะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูคนที่เลือกการงานเป็นกองที่2ปึ้ง ปึ้ง ปึ๊บ ก็บอกเลยว่าคนที่เลือกการงานกองที่2นะครับ คือกองนี้ ค่อนข้างลำบากหน่อย บอกเลยนะว่าการงาน มี ปัญหา บางอย่างเกิดขึ้น ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจก็จะบอกว่ามี เกิดการสูญเสียการ มีคน บางคน เล่นไม่ซื่อ หรือมีการกินเล็กกินน้อยอยู่ระหว่างทางนะครับ รวมทั้งถึงมีคนใน ที่ คอย เอาเปรียบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นระดับไม่ใช่เจ้าของนะ เอาเป็นไม่ใช่เจ้าของก่อน เอาเป็นคนทำงานด้วยกัน ก็มีคนข้างเคียงข้างตัวเอาเปรียบเยอะ แล้วก็ เกณฑ์นี้จะมีช่วงมกราไปเนี่ยจะมีการใส่ร้ายป้ายสีหักหลัง แล้วก็โยนความผิดให้คุณ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของก็มีโอกาสเขาเรียกอะไรอะเรือรั่ว ก็คือมีเงินหายไป มีคน มีลูกน้องหรือมีบางอย่างคอยตอดกินบางอย่างอยู่อันนี้การงานในชีวิตนะครับ ช่วงนี้นะช่วงมกรานะเอาเป็นคำทำนายแบบสั้นๆถ้าจะดูจริงๆก็ อาจจะต้องดู10ใบก็ติดต่อมาได้นะครับแล้วก็ใบที่3นะ ใบที่3เดี๋ยวผมโยกอันนี้ไปไว้หน่อยข้างบนหน่อย ใบที่3ก็คือชุดนี้ ฟึบ โอ้ การงานของใบที่3เนี่ยนะครับ ก็ได้เป็น Knight of Pentacles คือคุณมีโอกาสได้เงินมีโชคลาภ จากการงานที่ทำหรือบริษัทที่คุณอยู่ถ้าเป็นเจ้าของก็บริษัทมีโอกาสที่ทำแล้วว่าเติบโตรุ่งเรืองได้ แต่ว่ามา8ไม้เท้าเนี่ยมันบอกว่ามีอุปสรรคแล้วงานมันหนักมากหนักกว่าที่คุณคิดเยอะแล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันอาจจะเข้ามานะครับ มันก็เลยบอกว่ากองที่3ในเรื่องการงานเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้ว ใกล้เคียงกันแต่ใบกองที่2เนี่ยจะฝืดๆนิดนึงแต่กองที่3นี่เหนื่อยแต่ได้เงินนะครับและธุรกิจสำเร็จการงานสำเร็จไม่ว่าคุณจะเปิดใหม่กำลังเปิดหรือเปิดอยู่ ประมาณนี้สำหรับช่วงเดือนมกราเรื่องการงานครับผม